วันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆทำรูบิกให้เป็น pattern ที่เรียกว่าซิกแซกแบบนี้ครับ จะเห็นว่าแต่ละด้านจะมีสีหนึ่งคาดเป็นแนวทะแยงมุมไว้อยู่ตลอดนะครับ รวมไปถึงต่อยอดเป็น pattern รูปบวกแบบนี้ได้ด้วย นี่วิดีโอนี้วิดีโอเดียวได้สอง pattern เลยนะจ๊ะ ขั้นตอนการทำง่ายนิดเดียวครับ มาเดี๋ยวผมสอน ฮ่าฮ่า Infinity มาอีกหนึ่งการทำ pattern รูบิกที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นครับ แต่อยากหาอะไรทำขำๆแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า pattern ซิกแซกนะ เป็นชื่อที่ผมเห็นจากวิดีโอใน TikTok เขาเรียกมาแบบนั้น ก็เรียกตามเขาไปเลยแล้วกันนะครับซิกแซกยังไงก็เนี่ยดูไหมนี่โค้งลงมาปุ๊บพอมาทางนี้ขึ้น พอมาทางนี้ลงอ้าวเฮ้ยเออใช่ลงพอมาทางนี้ขึ้นเห็นไหมมันจะสับกันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่เฉพาะด้านรอบๆนะครับด้านบนเป็นเรียบด้านล่างเป็นเรียบนี่ ขั้นตอนนั้นน่ะมันง่ายมากๆครับ แต่อย่างงอย่าทำผิดก็พอครับ ไม่อย่างนั้นมันมันจะเละแล้วมันจะพลาดไปเลยนะครับ ค่อยๆดูช้าๆใจเย็นๆนะครับทำไม่แน่นอนทุกคนผมเชื่อแบบนั้นนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ไปหยิบรูบิกมาแล้วทำไปพร้อมๆกันนะครับ มาเลยครับตอนแรกต้องเริ่มที่รูบิกที่เป็นสีเรียบตรงธรรมดาอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังบินไปมั่วอยู่ทำกับสีแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีการครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าต้องการให้อันไหนเป็นสีเรียบด้านไหนที่เป็นซิกแซกนะครับแน่นอนครับว่าสีเรียบจะต้องเป็นสีที่ตรงข้ามกันส่วนซิกแซกก็จะเป็นสีมุมที่เหลือนะครับก็เลือกเอาขโมยสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะกันเขียวกับน้ำเงินเป็นด้านเรียบแล้วกันนะครับต้องการเอาด้านไหนเป็นด้านเรียบให้เอาไว้ขึ้นบนแบบนี้ แล้วทำแบบนี้นะครับ หมุนทางซ้ายอย่างนี้ หมุนลงปั๊บแล้วทางขวาหมุนขึ้น อย่างนี้ชึบนะครับพอหมุนเสร็จปุ๊บหมุนครับหมุนรูบิกหนึ่งครั้งครั้งเดียวพอนะครับจะหมุนเกินอย่างนี้หมุนครั้งเดียวนะครับแล้วทำเหมือนเดิมครับแค่นี้เลยจบเลยครับเสร็จแล้วจริงก็หมุนซ้ายลงหมุนขวาขึ้นอ่ะก็พลิกมาอีกปุ๊บหมุนซ้ายลงหมุนขวาขึ้นหมุนไปเรื่อยๆจนมันกลับมาสีเดิมพูดง่ายๆอ่ะหันไปอีก ซ้ายลงขวาขึ้นไปอีก ซ้ายลงขวาขึ้นไปอีก ซ้ายลงขวาขึ้นเอาเฮ้ยกลับเหมือนเดิมแล้วเอ้าอะไรเนี่ยดูสิครับ นี่กลายเป็นซิกแซกโดยอัตโนมัติแฮ่อัตโนมิตแฮ่อัตโนมัติแฮ่ถูกแล้ว <laughs> เห็นไหมง่ายอ่ะง่ายมากแค่นี้ก็โชว์เทพได้แล้วครับเพื่อนงงเอ้ยทำได้ไงวะโอ้ยสอนหน่อยสอนหน่อยแน่นอนครับอ่า เจ๋งอ่ะง่ายนิดเดียวครับแค่หมุนแค่นี้เองครับนี่ด้านบนก็จะเป็นเรียบเห็นไหมด้านล่างก็จะเป็นเรียบเห็นไหมสองสีที่ผมบอกครับจะเป็นซิกแซกนี่รอบๆตรงนี้ครับอ่าและทีนี้ครับการทำกลับครับ บอกเลยครับว่าอันเนี้ยยากที่สุดใน ขี้แมวอะไรของผม ทำเหมือนเดิมครับจบกลับได้เหมือนเดิมเลยคือมันเป็น pattern ของรูบิกอะอย่างเช่นอย่างเงี้ยอะอันเนี้ยครับผมบอกว่าหมุนขึ้นสองใช่ไหมหมุนขึ้นสองอย่างนี้กับหมุนลงสองอะกลับมาใหม่หมุนลงสองนี่มีค่าเท่ากันครับคือรูบิกอะถ้าเกิดหมุนถึงจุดหนึ่งแล้วหมุนซ้ำเท่าเดิมมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับพูดง่ายๆอ่าเมื่อกี้เราทำอย่างนั้นใช่ไหมครับเหมือนเดิมครับหมุนแบบเดิมมันไม่ต้องกลับอะไรนะหมุนซ้ายลงหมุนขวาขึ้นแล้วก็พลิกกลับเหมือนเดิมเลยเป๊ะเลยไม่ต้องแบบเปลี่ยนด้านเลยนะทำด้านเดิมไปเลยนะครับหมุนซ้ายลงหมุนขวาขึ้นวนมาซ้ายลงขวาขึ้นวนมา ซ้ายลงขวาขึ้น หมุนมาซ้ายลงขวาขึ้นหมุนมาซ้ายลงขวาขึ้นกับสีเดิมแล้วและก็ข้างล่างนี้ดูสิครับ นี่ เป็นอีก pattern ใหม่ครับเป็น pattern รูปบวกเฉยเลยเฮ้ย ผมทำผิดพลาดตรงไหนเนี่ยกลายเป็น pattern รูปบวกเลยเอ้าใกล้กันเป็นสอง pattern เฉยเลยครับอ่า เจ๋งอ่ะ นี่ อ่าแล้วก็เมื่อกี้ผมหันด้านผิดเหมือนอย่างตอนเริ่มผมอาจจะเริ่มที่สีแดงนะครับเมื่อเขาเปลี่ยนผมจะไปเริ่มอีกสีหนึ่งเลยกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะไม่มีปัญหาก็ถือว่าได้ pattern ใหม่โดยไม่ได้ตั้งใจได้เป็น pattern บวกแบบนี้ <laughs> เออเฮ้ยได้สองเฉยเลยนะครับก็เรียกว่าวิดีโอนี้ทำสอง pattern ไปเลยแล้วกันนะเป็น pattern บวกกับ pattern ซิกแซกอ๋อ จากหนึ่งกลายเป็นสองเฉยเลยนะครับทางนี้ก็ไปต่อครับไม่ต้องคิดมากครับหมุนซ้ายขึ้นหมุนขวาลงกลับข้างไปเรื่อยซ้ายขึ้นขวาลงอ่า ซ้ายขึ้นขวาลงอ่า ซ้ายขึ้นขวาลง ซ้ายขึ้นขวาลง ซ้ายขึ้นขวาลงเอ๊เห็นไหมกลับมาซิกแซกแล้วนะครับซิกแซกแล้วก็เหมือนเดิมเราก็เอากลับไปให้สุดเลยแล้วกันก็เมื่อกี้เราทำด้านไหนทำด้านเดียวเหมือนกี้ผมด้านเหลืองอยู่ก็ด้านเหลืองกันเดียวเลยนะครับเหมือนถึงด้านบนเป็นน้ำเงินอยู่แล้วนะด้านเหลืองเนี่ยก็ไปต่อไปหมุนลงซ้ายขึ้นขวาลงไปซ้ายขึ้นขวาลงอ่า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 และซ้ายขึ้นขวาลงอ่า เรียบร้อยครับอ่าเย่ จบเสร็จนี่แหละครับคือการทำสอง pattern ที่ได้มาแบบงงๆครับตอนแรกว่าจะสอนซิกแซกอันเดียวได้ pattern บวกมาเฉยครับก็เท่ากับว่าทั้งซิกแซกและรูปบวกนะครับทำได้เลยนี่ยังเพียวอ่ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวครับใครๆก็ทำได้ยังไงก็เอาไปฝึกกันให้เยอะๆนะครับทำให้คล่องๆเหมือนอย่างครั้งแรกที่เราทำอ่ะโอเคอาจจะตะกุกตะกักหน่อยกึกกักกึกกักกึกกักครับพอทำเรื่อยๆคล่องๆแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บนี่โชว์ให้คนดูครับคนงงเฮ้ยทำได้ไงวะเสร็จเอากลับครับ มันก็ดูเทพแล้วเห็นไหมอยู่ที่การฝึกฝนครับพวกนี้ฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวก็เล่นเก่งเองครับเดี๋ยวมือมันจะไปเองด้วยนะครับเอาไปทำกันนะครับกับ pattern ซิกแซกอันนี้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับซิกแซกครับ